สวัสดีค่ะไปกินข้าวไข่ทอดง่ายๆนะคะโรยพริกป่นนะคะ นี่นะคะแล้วก็ใส่หัวหอมนะคะวันนี้ไม่มีอะไรนะคะก็เลยทอดไข่นะคะกินกับข้าวกันมากินกันได้เลยจ้า นี่นะคะอร่อยโรยพริกป่นด้วยนะคะ ไข่สองค่ะ กินแบบง่ายๆอร่อยๆนะคะมีไข่นะคะมีหัวหอมเอาน้ำปลาก็กินได้แล้วเนาะ คลุกไปค่ะ หัวหอมแดงนะคะแต่ลูกใหญ่หน่อย ทำน้ำพริกกะปิป่าก็อร่อย นี่นะคะ อร่อยค่ะดูหนังไปด้วยนะคะกินข้าวไปด้วยนะคะ วันนี้เราขอกินข้าวไข่ค่ะแกงก็เบื่อแล้วนะคะกินข้าวไข่ทอด ไข่สองฟองนะคะ วันนี้ไม่ได้ลงคลิปอะไรมากเลยนะคะ เอ่อ พักผ่อน ร่างกายไม่ค่อยดีก็บางทีก็หยุดพักบ้างเนาะ แบบสายตาเราค่ะสายตา พักผ่อนสายตาบ้าง อาจจะมีนิดๆหน่อยๆนะคะ กินไข่ทอดอร่อย คลุกไปเลยนะคะเนี่ย แบบอร่อยเลย เนี่ยอร่อยมาก โรยพริกป่น ใส่หัวหอม ใส่น้ำปลาแค่นี้ก็ อร่อยแล้ว ข้าวราดจานเดียวของเรานะคะ ไข่นี่ก็เป็นอาหารสุดยอดแล้วนะคะ ไม่มีกับข้าวอะไรในตู้ก็มีไข่เอาไว้นะคะจะกินไข่ดาวไข่ต้มไข่ทอดไข่ไข่น้ำค่ะ อร่อยอร่อย ใส่พริกป่นโรยไปนะคะพริกป่นเขา เอ่อคนอิสลามเขาเป็นคนทำแล้วก็คั่วหอมมากนะคะ แท้ๆเลยหมดหมดเขาคั่วใส่ถุงเอาไว้นะคะแล้วก็ตำ ตำป่น ถ้าเราคั่วเองไม่ได้ค่ะ รู้ไหมคะว่าจามค่ะจาม วันนี้ยังร้อนเลยนะคะเนี่ยใส่เสื้อ แบบเปิดลายเปิดโอ้ยร้อนมาก ใส่เสื้อออกแล้วไม่ต้องหนา เพื่อที่ให้ให้ร่างกายของเราดีขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ค่ะ ที่กินนะคะเอาพริกป่นโรยหน่อยอู้แซ่บหลายๆ ใส่ซอสจะใส่น้ำปลาก็ได้ใส่ซอสก็ได้ค่ะ นะมากินกันได้ค่ะไข่สองฟองนะคะ อันนี้จะเหลืองไปหน่อยนะคะแต่ก็กินได้ไม่ไหม้แต่กินได้ อร่อยอร่อย เน้นหัวหอม ก็เป็นคลิปไม่ยาวนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีความสุขเดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้า